ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับห้า เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม เน้นศูนย์สอง ศูนย์แปด เจาะห้าหนึ่ง ห้าสาม เน้นห้าสอง และห้าแปด ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ